สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับค็อกเทลแฮมดูโอชีสนะครับอันนี้ก็เขียนว่าไส้กรอกหมูผสมไก่นะครับโอเคมันเป็นการผสมกันนะครับของ2เนื้อนะครับก็คือเนื้อหมูกับเนื้อไก่ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ Ezy Taste นะครับก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับและที่สำคัญนะครับก็เขียนไว้ตรงนี้ด้วยครับว่า Spicy Cheese นะครับชีสที่เข้ามาเนี่ยเป็นแบบ spicy แต่ก่อนกินเราอ่านส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเขาเขียนว่าเป็นเนื้อหมู 54% เนื้อไก่ 15% นะครับแฮม 10% เครื่องปรุงรส 6% เชดดาร์ชีส 4% และเชดดาร์ชีสรสเผ็ด 4% มันก็จะเป็นชีสรสเผ็ดอยู่ 4% นั่นนะครับจากทั้งหมดนี้โอเคครับเรามาแกะชิมกันเลยตัวนี้นะครับ32 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กี่ชิ้นนะเพิ่งไปซื้อมาเหมือนกันนะยังไม่เคยชิมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเทลงไปในจานก่อนเดี๋ยวแกะก่อน อึดจ้ะ เราได้มาทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้นนะครับ7หาร32หรือเปล่า7 5 35 7 4 28มันต้อง4 บาทกว่าๆแหละอ่ะเพราะ75มัน35นะครับอันนี้ราคา32 บาทนะครับอันนี้ก็คือตกชิ้นละ4 บาทกว่าๆครับอ่ะ จิ้มไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่อย่างแรกดมกลิ่นก่อน เอาตรงๆนะกลิ่นก็คือไส้กรอกหมูทั่วไปนะครับไม่มีกลิ่นชีสออกมาเลยโอเคกันนี้ดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะครับในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับเราจิ้มไปเห็นไหมครับนี่มีแบบชีสออกมาด้วยนะครับนี่ดูโอเคกัดชิมเลย เดี๋ยวขอกัดอีกคำหนึ่ง อย่างแรกนะครับ ให้ดูชีสก่อนที่เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าใครคาดหวังคำว่า spicy ชีสนะไม่มีพูดตรงเลย กินไป2ชิ้นแล้วยังไม่รู้สึกความเป็น spicy แต่ถามว่ามีชีสไหมมี ก็พูดตรงอ่ะ รู้สึกผิดหวังนิดนึง มันเป็นแบบรสเผ็ดแบบอ่อนๆอ่ะคือถ้าอ่อนอย่างเงี้ยอ่อนเคยได้ยินไหมครับว่าอ่อนแอก็แพ้ไป ก็ประมาณนี้แหละ ก็คือว่ามันเป็นชีสอ่ะแบบ spicy แบบอ่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดเราตามดูตามส่วนประกอบอ่ะมันก็เป็นเชดดาร์ spicy แค่ 4% แบ่งทั้งหมดกินไป2ชิ้นอ่ะรู้สึกว่าความเป็น spicy แบบอ่อนๆออกมาคือถ้าเกิดเอาตรงๆนะครับคือพี่อันซื้อมาก็คาดหวังความเป็น spicy ชีสอ่ะมันก็น่าจะทำให้เผ็ดมากกว่านี้ ตรงๆนะแทบจะไม่เผ็ดเลยอ่ะ แต่ถามว่ารสชาติคราวนี้เขาเขียนว่า รสชาติไส้กรอกหมูผสมไก่ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ไส้กรอกเนี่ยไม่ต่างจากไส้กรอกทั่วไปของเซเว่นอะแต่ว่าคุณเพิ่มเข้ามาคือรสชีสแล้วก็มีเผ็ดออกมานิดๆแค่นั้นเองครับมันก็คือไส้กรอกของเซเว่นอะที่เรากินกันตามปกติ คล้ายๆแบบSmoky Bite ด้วยอะพูดตรงคล้ายๆกับ Smoky Bite ด้วย แต่มีชีสออกมาแล้วก็ชีสมันไม่เผ็ดอ่ะคือคาดหวังกับความว่า spicy cheese มากเกินไปนะครับถ้าเกิดคุณคาดหวังกับ spicy cheese ว่ามันจะเผ็ดเนี่ยไม่ใช่มันกัดแล้วเนี่ยคุณจินตนาการเลย Smoky Bite เนี่ยมันจะเป็นไส้กรอกหมูนะครับแต่ว่านี่เป็นหมูผสมไก่อันนั้นน่ะแบบเนื้อหมูล้วนๆแล้วก็ มีชีสออกมากลางๆแล้วชีสให้รสเผ็ดนิดนึง อ่ะก็ได้อยู่อ่ะก็ถือว่าเป็นไส้กรอก ชีสที่ได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณหวังความ spicy มันไม่มีให้คุณเท่านั้นเองครับโอเคก็ถือว่าผ่านถ้าเกิดรสชาติว่าผ่านนะถ้าเกิดเราหลับตากินอ่ะเพี้ยนให้ผ่านแต่พอดีถ้าเกิดเราอ่านชื่อมันอ่ะมันมีคำว่า spicy cheese เราคาดหวังมากกว่านี้โอเคครับถ้าคุณจะการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ